ครับช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์กันนะครับ อาจารย์วิศรุต เลาะวิถีครับผู้อำนวยการสถาบันวิทยาการอิสลามและอาหรับศึกษา มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับประเด็นที่เราจะมาคุยกับอาจารย์นะครับ วันนี้ก็คือช่วงที่ผ่านมากับเหตุการณ์สถานการณ์ภาคใต้ครับพอเข้าสู่ช่วงช่วงเดือนรอมฎอนนะครับก่อนตรุษอิดิฟิตรีเนี่ยนะเราเห็นว่ามีสถานการณ์ถือว่าตัวเลขเนี่ยมันดูจะมีนัยสำคัญนะครับอาจารย์ครับพอย้อนกลับไปปีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดดูเหมือนจะเพิ่มขึ้น ตรงนี้เองถ้ามาดูกันแล้วเนี่ยการก่อเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเขาเลือกช่วงเวลานี้หรือว่าจริงๆแล้วทั้งปีครับก็จะมีการใช้ช่องว่างถ้ามีช่องว่างเมื่อไหร่แล้วก็ก่อเหตุหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ <coughs> สถานการณ์ในภาคใต้เนี่ย มันมี อยู่ตลอดเวลานะฮะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับเรื่องของความถี่ความบ่อยมากน้อยแค่ไหนนะ แต่สำหรับในช่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ใช่เป็น ช่วงเวลาที่จะต้อง เอ่อมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น
ครับ
เพราะในหลักคำสอนศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับในสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยไปพำนักที่มัสยิด ไปอ่านคัมภีร์อัลกุรอานไปละหมาดไปขอดุอาขอพร
ครับ
ซึ่งถือว่าในช่วงสิบคืนสุดท้ายเนี่ย เป็นช่วงที่มีความสำคัญ เพราะว่าท่านศาสดาได้มีคำสอนว่า จะมีอยู่คืนหนึ่งที่เป็นคืนไลลาตุลกอดในภาษาอาหรับ
ครับ
หมายความเป็นคืนที่มีอานุภาพ หรือเป็นคืนที่เป็นคืนแรกที่มีการพระเจ้าประทานคัมภีร์อัลกุรอาน ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดคือศาสดามุฮัมมัดเพื่อนำมาเผยแผ่กับมนุษยชาติ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ในคำสอนของอิสลามเนี่ยท่านศาสดาก็เน้นว่าสิบคืนสุดท้ายเนี่ยให้ไปพำนักให้ไปอยู่มัสยิดคือหมายความว่าไปนอนไปรับประทานอาหารไปทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมัสยิดให้หมด
ครับ
เพื่อจะได้ซึมซับเอาคุณงามความดีทั้งหลายจากการที่อยู่ในมัสยิดเนี่ยให้เกิดขึ้นกับตัวเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นที่มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่า ในช่วงสิบคืนสุดท้ายจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นเนี่ย ผมว่าเป็น มันต้องมีความคำถามถามว่า เป็นการบิดเบือนคำสอนของอิสลามนะอันนี้มาจากใคร
อื มครับ ครับ
มาจาก ผู้ไม่ประสงค์ดีหรือว่าเป็นผู้ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับอิสลาม
ครับ
นะอันนี้ผมว่าเป็นเป็นประเด็นสำคัญ
อืมว่าน่าจะเป็นการหยิบยกประเด็นนี้มาบิดเบือน
ครับ
หลักคำสอนจริงๆแล้วคือมีแต่การน้อมเข้าไปสู่สิ่งที่ดีงาม
ครับ
นะครับในศาสนาอิสลามด้วยนั่นเองนะครับเรื่องของการเรียนรู้ธรรมจากผ่านคัมภีร์อัลกุรอานนะครับอาจารย์ครับประเด็นดังกล่าวเองเนี่ย
แล้วมีมีจุดหนึ่งที่ผมอยากจะขออนุญาตเรียนเสริมก็คือว่า
ครับ ได้ครับ
ในคำสอนของศาสดาเนี่ยนะครับว่าใครก็ตามที่ทำให้เพื่อนมนุษย์ ฆ่ามนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นบาปอย่างร้ายแรง
ครับ
นะฮะที่ไม่กล่าวว่าไม่ยุติธรรมเนี่ย เพราะว่าในศาสดาศาสดาก็ย้ำอยู่ตลอดเวลากับ กับพระสงฆ์เนี่ยกับ อัครสาวกของท่านเนี่ยว่าในคำสอนของอิสลามเนี่ยใครไปทำร้ายใครก็ตามจนถึงเจ็บกับชีวิตเนี่ยเลือดตกยางออกเนี่ยเป็นบาปอย่างร้ายแรง
ครับ
เพราะฉะนั้นในคำสอนของอิสลามไม่มีในการที่จะให้มีการ ทำลายล้าง ระหว่างกันไม่ว่าจะเป็นช่วงใดก็ตามนะ
ครับครับครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการบิดเบือนอย่างแน่นอนนะครับอาจารย์ครับและแน่นอนครับภาพรวมของการดูแลสถานการณ์ในพื้นที่อาจารย์มองแล้วเนี่ย ความเข้มข้นในการดูแลสถานการณ์ในภาคใต้ ถือว่าเจ้าหน้าที่เอาจริงเอาจังแล้วก็การให้ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยไหมครับในการแก้ปัญหานี้ฮะ
เอ่อผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและก็จำเป็นเพราะว่าการที่จะแก้ไขปัญหาที่มันหมักหมมมาเป็นร้อยปีเนี่ยนะครับ
ครับ
แน่นอนว่าต้องต้องอาศัยคือจะจะหน่วยงานของรัฐเองอย่างเดียวคงไม่ได้
ครับ
หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างเดียวไม่ได้ น่าจะต้องขอความร่วมมือกับผู้นำองค์กรศาสนา คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็ดีคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดก็ดีหรือแม้กระทั่ง ผู้บริหารชุมชนอบต ในกลุ่มต่างๆเนี่ยเขาเป็นหูเป็นตาเป็นมือเป็นเท้าให้กับหน่วยงานเจ้าหน้าที่ของรัฐได้
ครับ
เพราะว่าต้องเอาเป็นเครื่องมือ ในการที่จะแก้ปัญหาเพราะว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็อาจจะมองฝ่ายเดียวนะฮะมองในเชิงที่เข้าข้างตัวเองแต่จริงๆแล้วปัญหามันลึกล้ำเนี่ยผมว่าต้องเอาผู้นำศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
มาจับมือ ร่วมกันแล้วก็ ปรึกษาหารือกันหาทางออกว่าจริงๆแล้วมันมันมันเป็นคนอย่างไงอย่างไงที่ที่มีความคิดในเรื่องนี้
ครับ
ต้องต้องนั่ง
ครับครับ เห็นแล้วก็ดูสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่แบบวันต่อวันแบบสัปดาห์แบบเดือนนะครับอาจารย์ครับให้เห็นว่าภาพรวมในการที่เราขยับขับเคลื่อนนโยบายในการเข้าไปพูดคุยแก้ปัญหาเนี่ยมันมันเดินหน้าไปได้ดีแค่ไหนนะครับอาจารย์ครับ
เพราะว่าอย่างผมเรียนเพิ่มเติมว่า บางครั้งเนี่ยนะครับคนในจังหวัดภาคใต้เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในสามจังหวัดเนี่ย เขาก็มองดูว่ารัฐบาลเนี่ยทุ่มเงินมากมาย
ครับ
ในการแก้ปัญหามันต้องเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้าน แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอันนี้เป็นจุดหนึ่ง เพราะเราดูว่าถ้ามีเหตุการณ์ระเบิดบางคนพูดอย่างนี้ก็ถ้ามีระเบิดเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย งบประมาณในการแก้ปัญหาก็จะ ก็จะส่งไปถึงทันที
ครับ
อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ที่คนในภาคใต้เขาก็มองอยู่อยู่นะครับว่าจริงๆมันเป็นอะไรกันแน่
อืม
นะฮะ
ครับว่าต้องการ ป่วนสถานการณ์เพื่อต้องการที่จะอะไรบางอย่างหรือเปล่า นะครับอาจารย์ครับถ้ามาดูเรื่องของปัญหาในภาคใต้ตรงชายแดนเราก็จะเห็นว่าทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของของเถื่อน ภาคใต้ก็จะมีปัญหาสำคัญตรงนี้เองเนี่ยจุดดังกล่าวหรือเปล่าครับทำให้กลุ่มบางกลุ่มออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็สร้างการปั่นป่วนแล้วก็นำอยู่ว่าประเด็นคำสอนทางศาสนาที่บิดเบือนมาแล้วก็ใช้ก่อเหตุได้ครับ
ผมว่าเป็นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะฮะ
ครับ
เรื่องของของเถื่อนเรื่องของยาเสพติดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ สร้างความเจ็บปวดให้กับภาคใต้มากมายนะฮะ เพราะจึงอยู่เราต้องยอมรับว่าในกรณีค้าของเถื่อนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลายสมัย
ครับ
นะแล้วก็มีมาอย่างเงี้ยตลอดและเวลามีเรื่องที่มีการจับหรือว่ารู้เบาะแสขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
นะฮะหรือในเรื่องของยาเสพติดก็ดี ซึ่งขณะนี้เนี่ยเยาวชนในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย เป็นตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดมากทีเดียวเป็นที่น่าสังเกตมากกว่าเยาวชนในภาคอื่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่
ครับ
ที่ นักวิชาการหรือผู้นำศาสนาเนี่ยก็มองดูว่าการแก้ปัญหาของรัฐเนี่ย จะต้องลงมืออย่างจริงจังต้องต้องต้องสร้างถือว่าเป็นวาระเร่งด่วน นะในเรื่องของเยาวชนติดยาเสพติดเนี่ยคือจะพูดในนโยบายอย่างเดียวไม่ได้ต้องมือแล้วลงมือลงมือทำแล้วก็
ครับ
ให้ความจริงจริงจังมากกว่านี้
ครับอาจารย์มองประเด็นเรื่องของรัฐมนตรียุติธรรมกับ ยู เอ็น ตอนนี้นะฮะก็มีการประชุมกันเมื่อเมษายนเรื่องของการนำบัญชียาอย่างยาบ้าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นผู้เสพก็ปรับมาเปลี่ยนเป็นผู้ที่มีการติดต้องมาบำบัดแล้วก็ปรับลดความรุนแรงลงสำหรับผู้เสพแต่ผู้ผู้ค้าก็ยังหนักเหมือนเดิมอาจารย์มองว่าประเด็นนี้จะช่วยแก้ได้ไหมครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้
ครับ เอ่อผมว่าแก้ในระดับหนึ่งแต่ว่าคงจะเบ็ดเสร็จคงไม่ได้
ครับ
นะเพราะว่า เรื่องเรื่องของยาเสพติดเนี่ยถ้า มันเป็นการทำลายสติปัญญาของมนุษย์ นะฮะ โทษที่จะต้องลงโทษกับคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้เสพผู้เกี่ยวข้องผู้ขายอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าโทษมันต้องต้องหนักต้องหนักมากกว่านี้
ครับ
นะเพราะถือว่าเขาไปทำลายเพื่อนมนุษย์ในเรื่องของสติปัญญาเรื่องของความคิดเรื่องของร่างกายจิตวิญญาณ
อืม
เพราะว่า มันคืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมนุษย์ด้วยกันเนี่ย ผมว่า โทษโทษานุโทษต้องหนักนะหรือการที่เรากำลังฮือฮาเรื่องที่
ครับ
ครูสาวถูกฆ่าตายถูกปาดคอเนี่ย
ครับ
เพราะว่าในกรณีที่ข่มขืนแล้วก็ฆ่าเนี่ย มันต้องตายตกไปตามกัน
อืม
นะฮะในกฎหมายอิสลามเนี่ย เขาใช้คำว่าถ้าคุณทำให้ชีวิตของมนุษย์ คุณก็ต้องตายตกไปตามกันคือไม่ความต้องฆ่าคนนั้นเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
เหมือนอย่างในสมัย ในในกฎหมายอิสลามในประเทศอิสลามมุสลิมบางประเทศเนี่ย
ครับ
คุณไปลักขโมยของมือขวาคุณต้องถูกตัดมือขวา
ครับ
ถ้ามือซ้ายคุณไปลักก็ต้องถูกตัดตัดมือมือซ้ายเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับอันเนี้ยเราจะเห็นว่า ในประเทศที่ปกครองด้วยระบบอิสลามเนี่ยปัญหาเรื่องการ การเรื่องการลักขโมยเนี่ยจะน้อยลง
ครับ
เพราะเขาใช้การลงโทษอย่างรุนแรง
ครับ
นะครับ
แล้วก็เป็นแบบอย่างเนาะใช่ไหมฮะคนอื่นจะได้ไม่ไม่กล้าทำตามด้วยครับอาจารย์ครับนอกจากปัญหาในพื้นที่บ้านเราแล้วถ้ามาดูภาพใหญ่
ครับ
ของการก่อเหตุ ความวุ่นวายการก่อการร้ายในเนี่ยในพื้นที่ตะวันออกกลางเราเห็นว่าป่วนเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าครับอาจารย์ครับแบกแดดก็หนักอินดีอินโดนีเซียนะครับแล้วก็พื้นที่มาเลเซียก็ ไอ เอส ก็เริ่มที่จะเข้ามาแล้วมีการประกาศกร้าวแล้วว่าฉันเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการป่วนในพื้นที่นั้นๆตอนนี้เองต้องจับตาสถานการณ์นี้อย่างไรบ้างครับ
ผมว่าเป็นเป็นเป็นประเด็นเป็นพอยที่น่าสนใจมากเพราะขณะนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นแม้กระทั่งในกลุ่มอาเซียนด้วยกันเช่น
ครับ
อย่างอย่างมาเลเซียอินโดนีเซียที่พูดถึงเนี่ยนะครับ
ครับ
และมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นในฟิลิปปินส์ใน ในประเทศต่างๆเนี่ยมากขึ้น ชาติในอาเซียนเนี่ยเราก็เราก็รู้สึกประวิตกแล้วล่ะ นะแต่ว่าที่เกิดขึ้นในยุโรปนะไม่ว่าในในยุโรปเองหรือในบางประเทศในกลุ่ม ตะวันออกกลางในบางประเทศอย่างเช่นอิรักหรือ ในตุรกีนะฮะอย่างนี้เป็นต้นในในยุโรป
ครับ
รู้สึกว่าจะบ่อยแล้วก็มีการอ้างว่าเป็นความเป็นความรับผิดชอบของ ไอ เอส อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ฮะ
ซึ่ง ในกระแสที่ที่มองเขาดูขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะในมาเลเซียหรือในอินโดนีเซียก็ตามเนี่ย มันจะเป็นการชูประเด็นของ ไอ เอส เป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะฮะซึ่ง ขณะนี้เนี่ยผมก็พยายามลงลึกนะครับว่ามันเป็น ไอ เอส จริงหรือไม่
อืมเดี๋ยวอ้าง
หรือเป็นอาเป็นการอ้างหรือว่า
ให้มันดูเท่
ดูเท่เพื่อทั้งๆเราก็รู้กำพืชของ ศักยภาพของ ไอ เอส พอสมควรว่า
ครับ
มากน้อยแค่ไหนนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะ
ครับ
จุนจุนจุนเล็กๆของประเทศมหาอำนาจอีกหลายร้อยประเทศ
ครับ
ซึ่งมีกำลังมากกว่าแต่เราจะพยายามอ้างว่าเป็น ไอ เอส บ้างเป็น
อัลกออิดะบ้างนะฮะ
อะไรบ้างเนี่ย ต่างๆนานาซึ่ง ผมเนี่ยพยายามลงลึกในเรื่องนี้นะครับแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจว่า จะเป็นการ เป็นเป็นผลงานของ ไอ เอส จริงหรือไม่นะ
ครับแต่ถ้ามาย้อนมองย้อนกลับมาในบ้านเราสิ่งสำคัญก็คือการดูแลเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะในเมืองหลวงหรือว่าเมืองสำคัญสำคัญตรงนี้เองหน่วยงานรัฐต้องให้ความสำคัญตรงนี้มากน้อยอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องให้ความสำคัญ
ครับ
ที่ผมก็พยายามศึกษานโยบายความมั่นคงของรัฐเนี่ยนะ ก็พยายามไม่เกี่ยวข้อง กับในเรื่องของต่างประเทศเพราะว่านี่เป็นเรื่องที่ดีมาก
ครับ
เพราะถ้าเราไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศปั๊บเนี่ยมันจะมีส่วนที่กระบวนการที่เขาจะตรงกันข้ามกับเราเขาจะอ้างทีเดียว
ครับ
ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของของส่วนนั้นแล้วเขาก็จะมา
พวกใครพวกใครนะ
เพราะใครคนนั้นคนนี้แล้วก็จะมาแก้แค้นอย่างนี้เป็นต้น ผมเรียนว่า นโยบายของรัฐในเรื่องความมั่นคงเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของต่างประเทศ นะฮะว่าจะไปช่วยเหลือมหาอำนาจประเทศใดประเทศหนึ่งก็ดีหรือแม้กระทั่งจะไปช่วยเหลือกับ หน่วยงานขององค์กรใดองค์กรหนึ่งก็ตามเนี่ยผมคิดว่าจะต้อง จะต้องมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับ
ได้ครับครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ ที่มาได้ชี้แจงกับเรานะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อธิบายเรื่องราวสำคัญสถานการณ์ภาพรวมในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ภาพรวมของทั้งโลกณขณะนี้กับเหตุการณ์ก่อการร้ายด้วยช่วงนี้นะครับ RSU News Talk ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ